ไปดูกรณีของทหารไทยธนชาตหรือว่า TTB
ครับ
ในส่วนของโครงการซื้อหุ้นคืนเพื่อบริหารสภาพคล่องส่วนเกิน
ครับ
หรือที่เรียกกันว่า Treasury Stock นี่นะฮะ
อือฮึ
ก่อนหน้านี้เองทางทหารไทยธนชาตก็ได้มีการกำหนดวงเงินนะฮะในการทำโครงการ Treasury Stock ตรงนี้ไม่เกิน สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทในห้วงเวลา สาม ปี
ครับ
ก็นับตั้งแต่ปีนี้นะครับไปสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยครั้งแรกเนี่ยมีการซื้อหุ้นคืนนะฮะด้วยวงเงิน เจ็ดพัน ล้านบาทไปแล้วนะครับที่จำนวน สามพันห้าร้อย ล้านหุ้นหรือคิดเป็นประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของหุ้นที่จำหน่ายได้แล้วทั้งหมดก็โดยเป็นการจับคู่อัตโนมัตินะฮะผ่านระบบการซื้อขายของตลาดหลักทรัพย์แล้วก็เริ่มดำเนินการเนี่ยมาตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์
ครับ
ทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยระบุนะครับว่าโครงการซื้อหุ้นคืน สาม ปีดังกล่าวของ TTB นั้นจะส่งผลทำให้ผู้ถือหุ้นได้รับผลตอบแทนที่โดดเด่นนะครับในปีนี้แล้วก็ปีหน้าคือปี หกเก้า ทั้งนี้ก็คาดว่า TTB เองจะมีการจ่ายเงินปันผลนะครับที่อัตราผลตอบแทนเงินปันผลหรือว่า ยีลด์ เนี่ยอยู่ที่ระดับ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้
ครับ
และหากไปรวมกับโครงการซื้อหุ้นคืนสูงสุดที่ สี่พันสามร้อย ล้านบาทต่อปีนะฮะโครงการซื้อหุ้นคืนนั้นจะเพิ่มผลตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นอีก สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะส่งผลนะครับทำให้ผลตอบแทนรวมแก่ผู้ถือหุ้นของ TTB จะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ต่อปีนะฮะสำหรับปีนี้แล้วก็ปีหน้าคือปี หกเก้า
อืมนะครับอันนี้ในแง่ของผลตอบแทนจากเงินปันผลนะเพราะว่าจำนวนหุ้นที่เขาซื้อคืนไปเนี่ยจะไม่นับมาคำนวณในการจ่ายปันผลนะและก็ อี พี เอส ด้วยนะครับขณะเดียวกันฮะกสิกรไทยก็ยังมองถึงผลประกอบการไตรมาสสองนะครับก็ถือว่าเป็นไปตามที่คาดการณ์กันไว้โดยระยะสั้นเนี่ยคาดว่าส่วนต่างของรายได้ดอกเบี้ยสุทธิหรือว่า Net Interest Margin นะครับก็ยังมีแนวโน้มที่อาจจะลดลงอยู่นะครับเนื่องจากว่ามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่งก็มองว่าอาจจะมีการเกิดขึ้นนะครับในช่วงของครึ่งปีหลังปีนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางกสิกรไทยเองก็มองว่า TTB มีโอกาสที่จะลดอัตราส่วนต้นทุนต่อรายได้ลงได้นะครับอีกจำนวนหนึ่งนะครับจากการจำนวนพนักงานและจำนวนสาขาที่เปลี่ยนไปผ่านไปสู่ระบบดิจิทัลนะครับก็คือว่ามันจะมีการปรับลดตรงนั้นลงไปนะครับทำให้ต้นทุนลดลงดังนั้นนะฮะจึงคาดว่ากำไรในช่วงของครึ่งปีหลังของปีนี้นะครับจะอยู่ที่ระดับ ห้าพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็โดยเพิ่มคำแนะนำนะฮะมาเป็นซื้อนะครับหุ้น TTB พร้อมให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สองบาทสิบหก สตางค์ด้วยกันถ้าคิดเป็นอัพไซด์ จากราคาเป้าหมายดังกล่าวก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ
แก้ไขนิดนึงนะไอ้ที่ว่ากำไรครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยมันคือห้าพัน
ครับ อืม
ล้านต่อไตรมาส
อ๋ออ๋อต่อไตรมาส
ไม่ใช่ว่าทั้งครึ่งหลังแล้วจะมีแค่
อ่า
ห้าพัน นะ
อ่าอ่าต่อไตรมาส
เดี๋ยวเดี๋ยวหุ้นเขาจะลง
อ๋อขออภัยขออภัยต่อไตรมาส
ห้าพันต่อไตรมาสก็เท่ากับว่าครึ่งหลังเนี่ยมีโอกาสอีกประมาณสักหมื่นหนึ่ง
ก็คือ ลงไป อ่าหมื่นล้านหมื่นล้านนะครับนะฮะ
ทาง หลักทรัพย์ทิสโก้ก็มีการกำหนดคำแนะนำซื้อหุ้น TTB เช่นกัน แต่กำหนดราคาพื้นฐานไว้สูงกว่านะครับอยู่ที่ สองบาทยี่สิบ สตางค์ โดยมีมุมมองเป็นบวกต่อ TTB นะครับหลังจากผลประกอบการงวดไตรมาสสองออกมา ก็ถือว่ามีงบดุลที่แข็งแกร่ง และมีการตั้งสำรองเผื่อการบริหารจัดการเพิ่มเติม พร้อมกับมองว่ากำไรของ TTB อาจจะมีความผันผวน น้อยกว่าคู่แข่ง ซึ่งก็จะช่วยให้ธนาคารเนี่ยสามารถรักษาระดับเงินปันผลนะครับไว้ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่การซื้อหุ้นคืนนะครับในสัดส่วน สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมด ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับที่ช่วยกระตุ้น ตัว Dividend Yield นะครับให้มีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มองว่า TTB เองถือว่าปรับตัวได้ดีกว่ากลุ่มธนาคาร นะฮะตลอดช่วงที่ผ่านมา หรือนับตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมา ดังนั้นจึงมองว่าผลประกอบการหลังจากนี้เนี่ยจะมีความโดดเด่น
อืม
มากยิ่งขึ้น
อ่านะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งหุ้นที่อาจจะดูแล้วอาจจะมีคนพูดถึงน้อยนะสำหรับตัวของ TTB แต่ในแง่ของราคาเนี่ยก็ถือว่ามีเสถียรภาพอยู่ไม่น้อยเลยเหมือนกันนะฮะราคาในช่วงที่ก็ปรับตัวลงนะฮะ TTB เนี่ยก็จะยืนอยู่ระดับประมาณฮะหนึ่งบาทแปดสิบ หนึ่งบาทเก้าสิบเนี่ยฮะก็อยู่ประมาณนี้นะก็ถือว่าค่อนข้างจะมีฐานที่มั่นค่อนข้างจะแข็งแรงนะเมื่อเทียบกับหุ้นในธนาคารตัวอื่นที่อาจจะมีความผันแปรตามตลาดเนี่ยค่อนข้างจะสูงกว่านั่นเองนะครับ
อืม อ้าวก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นธนาคารนะครับที่ก็เป็นเรียกว่าพิมพ์นิยมแล้วก็ถูกพูดถึงนะฮะตลอดช่วงที่ผ่านมา
ครับอืม ครับ อ่าครับ อืม
นี่ดูยิวล่าสุด หกจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ แต่
ครับ
ประมาณการของยิวปีนี้น่าสนใจนะ
อือหือ
แล้วก็ยิ่งว่าพอมีการทำ Treasury Stock เนี่ย
ครับ
ไอตัวจำนวนหุ้นที่มันจะมาหาร เงินปันผล
อ่า
ก็ลดน้อยลง
ลดลงใช่ครับ
ใช่ไหมฮะฉะนั้นปันผลต่อหุ้น
อือหือ
สูงขึ้นก็จะทำให้ยิวเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นสูงขึ้นด้วยแต่ยิวเนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กับตัวราคาหุ้น
อ่า ใช่ใช่ อืมอืม
คือถ้าราคาวิ่งรับไปก่อน
อ่าอ่าใช่
แม้ปันผลจะสูงขึ้นแต่ยิวมันก็อาจจะไม่ได้เพิ่ม
ครับ อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ครับ
ถูกไหมฮะแต่เอาละมันก็ดีในแง่ของ Capital Gain
เอ <laughs> อ
และปันผลเนี่ยมันสูงโดย nature อยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่าครับ
งั้นยิวเนี่ยเวลาดูคือมันจะสัมพันธ์กับตัวราคาหุ้น
ครับอ่าครับ
ถูกไหมฮะแต่ถ้าเอาแบบจำนวนเต็ม
อือหือ
ปันผลปีนี้ก็น่าจะสูงขึ้นนะเพราะว่าหุ้นมันหายไป
อืม อ่าอ่าใช่ใช่คุณหาย
จากการซื้อหุ้นคืน
ใช่ใช่นะครับ